อีกสักเพลงมาเริ่มนะ
อีกสักเพลงค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ไรอันก็จะได้ขึ้นมา
อ่าทุกคนแบบว่า
ตอนแรกต้นว่าจะไม่ไลฟ์นะคะ แต่ต้นยังไม่เห็นสัญญาณของช่อง
เต้นเยอะไม่ต้องเต้นเยอะลูก
สอนสุพรรณโชว์ไลฟ์ก็เลยตัดสินใจไลฟ์นะคะ
ขนาดเมื่อกี้เต้นไม่เล่นนะ เอาประมือสักครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยังไม่เห็นสัญญาณของสอนสุพรรณโชว์ไลฟ์อะค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือที่มีให้กำลังใจที่มีอยู่
ต้นก็เลยไลฟ์ขึ้นมานะคะ
นะครับวันนี้นะครับรอคอยตั้งแต่ในช่วงเย็นแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่มารอคอยนะครับชมผลงานการแสดงนะครับกับบทเพลงเพราะๆกับศิลปินหนุ่มคนนี้วันนี้ เอฟ ซี มาจากไกลทั้งนั้นเลยนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักร้องหนุ่มคนนี้เพื่อไม่การเสียเวลาครับท่านรอยยิ้มประสานเสียงปรบมือให้กับไอ้หนุ่มมหัศจรรย์น้องไรอัล กาจบัณฑิตสักครั้งครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะอ่า โอ้โห ขอบคุณครับ ดูทุกวันเลยนะฮะ เมื่อกี้เพิ่งนั่งกินปลาผัดพริกมาแสบคอเลย ขอบคุณครับแม่ แบงค์พันหาส่วนเพิ่มอีกตัวหนึ่งอ๋อขอบคุณมากครับแม่ ของฝากจากญี่ปุ่นเอามาแล้วแต่ละลายหมดแล้วครับผมจะเอาซากุระมาฝากแต่นี้แค่ก้านนะ อ่าเดี๋ยวยิงยาวไปนะวันนี้เพลงเร็วยาวๆไปเลยนะฮะขอบคุณครับผมอ่ะจัดไปฮะฉันและเพลงลูกทุ่งครับ ครับ อ่ะ บุ้งริมนาพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ลุกคนเฝ้าไหลลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงดอกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ขอเพลงฟังไม่เคยเหงาปลอบใจ เราไม่เคยความเศร้าฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เอาขึ้นมาขึ้นมาเป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงคนความซาบซึ้ง ที่ติดอยู่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา แม้เกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรหัวใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรหัวใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ครับ ขอบคุณครับนะฮะ เราเดินเตะปักสารภาพบาปมานะฮะขอบคุณคุณแม่ด้วยที่เก็บไว้ให้นะครับไม่งั้นเราเหงาแย่เลยตลาดไปนี้ ให้ดอกบัวแดงครับจัดไปฮะ ขอบคุณครับ มีเหรอไม่ดอกบัวแดงอ่ะไม่ได้เอามา ขอบคุณครับหนุ่มนาเรานางมั้ง เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่เธอทิ้งนาทิ้งไรจดหมายไม่มี ยายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าลงคอยแต่สาว พี่หนาวใจหนักหนา ยามมาฝนยามมาฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้นจนฝนลงเดือนหกหัวนกโบกบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ดเจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบาที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา อันลงบ้านนายิ่งมองมองดูนะมองดูนะเมื่อสองเมื่อเลี้ยวมองน้ำไม่คลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นละพี่พักอยู่เดียวมองเห็นมาต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบาที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา อนุบานายิ่งมอง มองดูนะมองดูนะเออน้องเมื่อเดียวมองน้ำไม่คลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นละพี่พักอยู่เดียวมองเห็นมาตอนเดียวเลี้ยวหาแต่นา ขอบคุณครับ ลมแรงเหลือเกินกลัวผมจะพังเพราะมีงานต่อ แต่งานต่อไปใส่บวกนะ ถัดไปด้วยนะ ขอบคุณมากครับ ครับสักครู่ครับนะครับ อุ้ยผมจะพังนะเนี่ยโบ จริงๆนะ เล่นนะ ทำมาสองชั่วโมงกว่าเสียสิบนาทีไม่ได้ มันไม่คุ้ม นั่งเคลิ้มไปสามรอบ เอามา สำรวยหรือเปล่า ขอบคุณครับ ได้แล้วเนี่ยครับครับ อันนี้ใส่แสดงมาจะไปไหนต่อป่ะนะ ต่อไปลาดลีเพราะชาวเหนือนะ แดนยันแมส มาต่อกันเลยกลับเลยไหมจ๊ะ ต่อเลยไหมอ่ะต่อเลยต่อเลยขาดสนุก ขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอ่ะมามา อ่ะโอเคขอจ้องหน่อยเนาะจ้องจ้อง นั่งรอไหมแม่ ไม่ได้แล้วแม่ปวดเข่ามากนั่งเครื่องบินมาแต่วันนั้นเข่าเสื่อมมาก ขอบคุณครับ อ่ะต่อไปจัดมาเลยจ้าเพลงอะไร ขอบคุณครับ อุ้ยมาขอโทษ อาขาดขนมข้าวมา มามามา โอเคครับ ขอบคุณครับ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักงงทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไว้เปลฝากนี้ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นไม่รำคาญมาสิมามาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายควานทุนใจใช้น้ำสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารถ้ามีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้น้ำสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มาร้านพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับขาดคนหุงข้าวอ่าจบไป เดี๋ยวหุงให้อ๋อเดี๋ยวซื้อข้าวเซเว่นเอาเวฟเอาก็ได้ครับ อะไรนะแม่ แม่ทำกับข้าวได้อ๋อ ไม่เกี่ยวอะไรหรอแม่ เอามาขออยู่ด้วยคนครับมาจัดไปเพลงเร็ว คนงามพี่ตาก็จองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีเชือนตากลมชัดคมมันดังคมมีดสบตามันดังภาพที่ฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นัวน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนองค์เยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดพลาดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดพลาดมา หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอบคุณครับอ่า เริ่มแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เหงื่อไหลผ่านสะดือไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทำไมขอบคุณครับคุณแม่ครับมาฮะ ขอบคุณครับ ดูมาสองร้อยสมัยเลยนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมา เพลงเร็วเพลงสุดท้ายแล้วกับอย่าปล่อยให้เธอลอยคอ อ๋อลอยนวลลอยนวลลอยคอนั้นน้ำท่วม อ๋อนึกว่าเขียนอะไร จับมือครับจับมือแบบบลูทูธ ครับผมขอบคุณมากครับ ผมพังไหม สภาพดูไม่ได้เลยนะ หล่อแล้วนะพูดจา support ดีกันมากเนาะ ผมซีดหมดแล้ว เดี๋ยวมงกุฎมาใส่ก่อน เดี๋ยวถึงงานต่อไปใส่มงกุฎเลยไม่เอาผมเปล่าแล้ว เพราะว่ารับสภาพตัวเองไม่ไหว ใส่เลยใส่เลย ลองงานหน้านะจ้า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  ขับรถปลอดภัยครับเจอกันครับอ่ะเพลงช้าวันนี้เสนอบทเพลงดอกไม้กันขอบคุณคณะกรรมการและเจ้าอาวาสวัดใหม่คลองตันประชาสรรค์ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่ะเพลงช้าต่อไปฮะไม่รอช้า รักเก่าข้าเก่าโอเคมา เพลงสุดท้ายนะครับคืนนี้นะครับ ขอมาไปกับบทเพลงแด่ลมใต้ปีกครับ นะฮะ ลมเหนือปีกก็มีครับวันนี้ เมื่อยังตัวเล็ก ฉันเริ่มที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆ พื้นสู่ลม หลายครั้งที่บินขึ้นไปหล่นลงมาหัวใจมองไม่แต่ฉันยัง รู้ว่าเธอเฝ้าดู อาจบินไม่สูงหรือไกลมากมายเท่าใด หัวใจบางคราวอาจเคยหวั่นไหว เพราะมีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงทุกวันฉันจึง มุ่งมั่นจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ เธออยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง ความสุข ที่พักอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ เธออยากเห็นฉันก็จะไปสูงเท่าไรก็จะบิน ให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบิน ให้ ถึง ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจด้วยครับครับผมขอบคุณมากครับ มีความสุขครับ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะขอบคุณมากครับ มาครับ ถ่ายรูปกันฮะถ่ายรูปก่อนไม่ไม่รีบไปถ่ายรูปก่อน หาแล้วไปพร้อมๆกันนี่แหละ ไปพร้อมกันนะ เดี๋ยวหนูบิดมอเตอร์ไซค์ไป ไปไปถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งรีบ โอ้พี่ใหญ่เขาเล่นอยู่ อุ้ยเดี๋ยวเกมจะดำไหมโอ้เกมจะดำไหม นั่งนี้ดีกว่านั่งนี้เออนั่งนี้ไม่ทันนี่ ไม่สนุกไหม ไม่เอาเปิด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  โอเคพอแล้วแค่นี้พอ ลองตังล่วงขอบคุณครับแม่ มา อันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไปเตรียมตัวออกเดินทางได้ ครับผม สวัสดีทุกคนมากครับขอบคุณมากครับวันนี้มาร่วมงานกันนะฮะผมไปงานต่อที่ลาดลีวัดชาวเหนือ วัดวัดวัดชาวเหนือนาเหนือเลยนะวัดอะไรนะ วัดชาวเหนือนะครับใครยังว่างหรืออยากไปไปได้ครับอยู่ใกล้ๆนะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณทุกคนครับ สู้ๆครับแม่สู้ๆครับแม่สู้ๆครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับแม่เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับเจอกันครับ
ครับปรบมือให้กับน้องไรอัลอีกสักครั้งครับพี่น้องครับความน่ารักยังคงเดิมนะครับกับศิลปินคนนี้เอาละครับไม่มีการเสียเวลาภาษากันต่อนะครับกับผลงานเพลงสนุกสนานกับพวกเราทุกท่าน
ก็
นีออนมิวสิกครับท่านยาวไป
จบงานที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่องานที่สองกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันงานที่สองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ